จะสวยมากเลยอะ
ขอบคุณนะคะแม่ดีใจอ่ะ
ผมแม่น่าเกลียดมากเลยอะ
ไม่สวยสวยขาวจั๊วเลยร้อยลุกได้เลยน้ำกับขนมเอากลับได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สีสวยมาก
เท่าไหร่คะ
ถูกใจนะคะแม่ขา
ถูกใจมากสวยอะ
<laughs> เหรอคะแม่
หอมมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ดีใจอ่ะที่คนทัก
เปลี่ยนไปมากเลยอะ
เปลี่ยนไปเยอะเหรอ
อุ้ยเหลือตัวหน่อยเดียวเองอะ
จริงเหรอแม่มันลงไปเยอะเลยเหรอ
ตัวเหลือเท่าแม่เลยอะ
แต่หนู <laughs> เมื่อก่อนยังอ้วนอยู่เนาะ
ใช่
5 เดือน
ที่เจอครั้งแรกใหญ่มาก
ตอนนั้นร้อยเท่าไหร่ร้อยเกือบ130ละ
ใหญ่มากครั้งนี้เหลือตัวหน่อยเดียวเอง
<laughs>
ใหญ่แต่นม <laughs> เหลือแต่นม
เหลือแต่นมแล้วแม่ นมมันไม่ลงเพราะเป็นซิลิโคนไง <laughs> มา
โอ้โห
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะมาก
หนูไปเดินตลาดนะจะถามว่าเขาถามว่าไปทำอะไรมาทำไมตัวน้อยลงหนูเขาถามว่าตัดกระเพาะไหมกลืนบอลลูนไหมหนูไม่หนูลดน้ำหนักหนูกินน้อยลง
หน้าสวยผมสวยหุ่นสวย
<laughs> กลับมาเป็นเด็กเลย
ตัวนิดเดียวเอง
จริงเหรอแม่แต่ว่า
จริงเล็กกว่าแม่อีกแขนน่ะ
<laughs> แม่ตัวเล็กกว่าหนูแต่ว่าหนูตัวสูงเฉยๆมันก็เลยดูตัวเล็กไง
ไม่ตัวเล็ก
<laughs> ดีใจอ่ะไม่เห็นแม่กี่เดือนตั้งแต่ดูดิอ่ะไม่ได้เจอกันกี่เดือนดูจากผมขาว
อุ้ย 3 เดือน
<laughs> หนูก็ตั้งใจลดอย่างเดียวเลยมา
อุ้ยอุ้ย
ดีใจนะ
อายจังเลยอะแม่ตัวเบลอ
ไม่อาย ไม่อายแม่ตัวเล็กอยู่แต่หนูพยายามจะลดแบบลดเยอะๆอยู่ช่วงเนี้ยอยากให้มันผอม
สวยด้วยตัวเล็กด้วย
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
เปลี่ยนมากเลยอะ
จะมีแฟนได้ยังจะมีแฟนได้ยัง
อย่าเพิ่งมีแฟน
เดี๋ยวหาลูกเขยมาให้แม่ดู
ยังไม่ต้องหา
ยังไม่ มาการนั่งเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าอย่าเพิ่งเอาลูกเขยมานะแม่ยังไม่อยากมีลูกเขย
อย่าเพิ่ง อุ้ยสวยจังเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยเปลี่ยนแบบสวยอะ
เปลี่ยนไปเยอะแล้วใช่ไหม เขาเรียกกินแบบอดๆอยากๆคุณกินเหมือนคนไม่มีตังค์เนี่ยมันจะผอมเองแต่ก่อนหนูกินมีเขาเรียก24 ชั่วโมงกินให้ครบ24 ชั่วโมงเลย
กินไม่บรรยะบรรยัง
ใช่คือแบบแต่ก่อนเราทำงานหนักเนาะเราจะคิดว่าเออมีเวลากิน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 ไปแต่ทุกวันเนี้ย กินน้อยมากกว่าวันกินชั่วโมงเดียวมีเวลาน้อย
อุ้ยจะสวยมากเลยอะ
ขอบคุณนะคะแม่ดีใจอ่ะ
ผมแม่น่าเกลียดมากเลยอะ
ไม่สวยสวยขาวจั๊วเลย3 เดือน เจอกันที่นึง แล้วเดี๋ยวแม่ก็ค่อยเติมโคนเอา <coughs> เร็วนะคะ3 เดือน
เร็วเนาะ
แป๊บเหมือนแม่มาไม่นานเลยเนี่ย
ใช่
ไม่แบบแป๊บหนึ่ง มาอีกละ
อุ้ยแต่ผมมันยาวไวถ้าปีหนึ่งนี่
ใช่ครับ หนูว่าตัดบ๊อบได้เลยครับพี่
ใช่
เป็นสีขาวขาว
คิดว่าปีหนึ่งได้เลยอะ
อืม ผ่านไปเร็ว
แต่ตอนนี้ว่า มันไปหาหมออายเขาอะ
ค่ะ หมอ เดี๋ยวหมอเซล วันนั้นหนูเจ็บตาใช่ไหมที่หนูไปหาหมอหมอหล่ออยากกลับไปอีกเลยอะ <laughs> หมอตานี่ทำไมหล่อเนาะสังเกตดูนะ
ที่ไหนล่ะ
ที่ตรง200 ปีอะคลินิกอะไรนะตรงนั้นอะคลินิก
อ๋อ
เอกชนตรงนั้นอะอะไรนะ อะไรสักอย่างอะไรค่ะชื่อหมอคุณหมอเป็นอาจารย์หมออายุ40 กว่าแต่หล่อมาก
อ๋อ
พูดก็เพราะด้วยโอ๊ยตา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 ยใจละลายแล้วหมอหนูใจละลายแล้ว
ยังไม่อยากหายเลยอ่ะ
<laughs> หมอว่าอีก2 เดือนเดี๋ยวมาเช็คดูเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หนูมาเลย เริ่มคิดถึงหมอสวยแล้ว ลดอายุไปอีก10 ปี หงอกหาย <laughs> เมื่อกี้มาอีกคนกลับอีกคนหนึ่งไหมเนาะ
คนละคน
จวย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 อีก3 เดือน4 เดือนเจอกัน ต่อไปก็เติมแต่โคนพอ อันนี้หลายปีเอ้ยเป็นปีแล้วมั้งแม่ที่แม่ไม่ได้ทำทั้งหัวเนาะปี2 ปีเนาะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะ
ใช่เพิ่งมาทำนี่แหละ แต่ก่อนก็เติมแต่โคนไป
เติมแต่โคน
สวยบำรุงไปเรียบร้อยลุกได้เลยน้ำกับขนมกลับได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สีสวยมาก
เท่าไหร่คะ
ถูกใจนะคะแม่ขา
ถูกใจมากสวยอ่ะ
<laughs> งอกก็หายแล้ว
สวย สวยมาก
สวยเนาะ
สวย
ค่ะแม่
ขอให้รวยขอให้รวย
สุข ขอให้รวยขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะแม่น้ำกับขนมกลับไปด้วย
เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาไปฝากหลานเอาไปฝากเบบี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยแล้วไม่มีงอกละ สาบไปเรื่อยๆนะแม่เดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นอีก
ค่ะ
สีมันสวยมาก ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ระวังล้มเด้อ ออกแดดยิ่งสวยสีอะ
สวย
สวยมากๆนี่สีมันแบบหวานมาก โกโก้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเป็นสาวเลยอ่ะ <laughs>